Okay, are you ready? While I'm in there, what we tell them on the chart, locking it just like that.
คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางการเงิน ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ
โอเคครับก็กราบสวัสดีเพื่อนกันด้วยนะวันนี้ก็อยู่ผมนะ เจสซี่สล็อตนะเพื่อนใครที่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแล้วกันเพื่อนนะ วันนี้ก็อยู่ในช่วงเวลาโบนัสไทม์นะเพื่อน bonus time ก็คือกลุ่มที่บอกเปอร์เซ็นต์การแตกของแต่ละเกมนะเพื่อนแล้วก็เวลาด้วย แล้วก็มีเทคนิคดีๆในการเล่นของแต่ละเกมด้วยนะเพื่อน ใครที่สนใจก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกได้เลยนะเพื่อน ก็มันจะเพิ่มอัตราการแตกให้เรานะเพื่อน วันนี้ก็จะมาเล่นเกมใหม่นะเพื่อน คาร์บอยนะผู้หญิงนะก็ห่างหายไปนานก็ขอจัดลงจัดหนักนิดนึงนะทุนมาแค่95 บาทเท่านั้นเองนะเพื่อน เอาเลยไหม มาถึงเอาเลยไหมเพื่อนนะ ไม่เอาดีกว่านะเพื่อนก็ขอสัก10หมุนไปก่อนนะประเดิมประลองไปก่อนนะขอสัก10หมุนเบ็ดหนึ่งไปก่อนนะเพื่อน สวยงามและดอกนี้ไง16 บาทโอ้โห มาถึงก็เอาเลยว่ะ222 บาทนี่ว่ะ โอ้โหเพื่อนสุดยอดนะมาถึงก็เอาเลยเป็นไงอ่ะ เป็นไงล่ะคูณ2คูณ4คูณ6คูณ8คูณ20คูณ200คูณ300ก็มาแล้ว สวยงามไหมล่ะ สวยงามไหมล่ะน้องๆโอ้โหแล้วดอกนี้ได้มาเท่าไหร่อีกล่ะ แตกดีจริงๆ21 บาท โอ้โหแป๊บเดียวขึ้นมา100 กว่าบาทแล้วเพื่อนเป็นไงอ่ะสุดยอดปะ สุดยอดนะเพื่อน ก็แบบว่าปังไม่ไหวอ่ะ อุ้ยดอกนี้คูณ8ก็มาบึ้มก็ไม่โอ้โห96 บาทเพื่อน โอ้ my god โอ้ my god 105 บาทนะดอกนี้ สุดติ่งกระดิ่งแมวเลยนะ เย็ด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 เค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  แล้วเหลืออีกหมุนซ้ายยังไงเอ้ยเหลืออีก4หมุนเพื่อน บึ้ม มาขอเพิ่มเบ็ดหน่อยละกันนั้น ขอเพิ่มเบ็ดหน่อยละกันถ้ามาดีขนาดนี้ขอเป็นเบ็ด4เลยละกันนะเพื่อน ขอสัก30หมุนไปขอเปิดเทอร์โบหน่อยละกันนะ คูณเข้ามาน้องๆคูณเข้ามาคูณเข้ามาเรื่อยๆเลยโอ้โห ตอนที่เธอได้กับเขา แล้วจงโชคดี โอ้โหแล้วคูณ16เข้ามาโอ้โหเฮีย โบ๊ะบะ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 100 บาทนะดอกนี้เป็นไงอยู่เพื่อน กำไรตอนนี้มา300กว่าบาทแล้วโอ้โหแม่งมาดีจัดอ่ะนะมันมาดีจัดอ่ะนะน้องๆ ก็แบบว่าปังไม่ไหวเลยนะ แล้วมาต่อเรื่อยๆหรือเปล่ามาต่อดีน้องๆโอ้โหสวยงาม สวยงามพระราม8 ปีเลยเดี๋ยวกำไรมาเยอะเดี๋ยวผมจะซื้อฟรีดูนะเพื่อน <coughs> เดี๋ยวจบหมุนนี้ก่อนก็ได้นะ ก็เพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชมคลิปผมอยู่ก็กดไลค์ก็กด Subscribe ผมด้วยแล้วกันนะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปเด้อ ก็ตอนนี้ท้อมากคนดูไม่มีเลย ไม่มีกด Subscribe ไม่มีกด Subscribe แล้วก็ไม่มีกดไลค์เลยนะเพื่อน <coughs> ยังไงละดอกนี้เบิ้มเข้ามา เบิ้มเข้ามาอีกสวยงามเป็นไงฮะ เป็นไงแหละน้ำ มาต่อเรื่อยๆมาต่อเรื่อยๆลูกเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วหมุนซ้ายยังไงโอ้โห ยังมาครับพี่น้อง โอ้โห300วัดไหมเพื่อน วัดไหม เอาไหม มาดิก็เหลือ55 บาทเอาไว้ปั้นนะเพื่อน เอาไว้ปั้นดูดิว่ามันใจนี่หรือเปล่านะ ดูดิว่ามันจะมาหรือเปล่านะเพื่อน สวยงาม24 บาทเข้ามาเลยจ้าน้องๆ24 บาทเข้ามาแล้วแล้วดอกนี้ไงคูณ8เข้ามาคูณ16เข้ามาแล้วโอ้โหแต่แม่ง ยังอยู่คูณ8เท่าเดิม นานเพื่อนแล้วดอกนี้ไงโอ้โหมาแล้วจ้ามันมาแล้วจ้าเหลือกูเอ้ยอย่าบอกนะว่าขาดทุนอ่ะวันนี้ ฮะ ขาดทุนปะนี่ นานเพื่อน จะขาดทุนไหม ตอนนี้กำไรมาโอ้โหไม่ได้กำไรเลยมา100 กว่าบาทเอง แล้วหมุนสุดท้ายยังไง กูว่าขาดทุนนะไหม ขาดทุนนะไหมเพื่อน ขาดทุนไหมดอกนี้ยังโอ้โหไม่มาต่อแล้วดอกนี้ได้มาเท่าไหร่80 บาทโอ้80 บาทมันก็ขึ้นเนาะฮัลโหลสู อย่าทำงี้ดิ สวยงามกูขอ300พอ พอเพื่อนไม่ซื้อแล้ว เฮียกำไรไม่มีเลยขาดทุนอีก60 บาทเพื่อน โอ้โหเจริญพรนะโยมมาก็อีกสัก50 หมุนแล้วก็ปิดเทอร์โบหน่อยละกันนะเพื่อนลองดูดิว่ามันจะมาหรือเปล่าเนี่ยน้องๆโอเคหรือเปล่านะสวยงามแล้วมาเลยเรื่อยๆมาต่อเรื่อยๆแต่น้องๆ19 บาทแล้วยังไงโอ้โห คูณได้เท่านี้หรอแตกได้เท่านี้หรอน้องๆเฮ้ย แตกได้เท่านี้หรอ48 บาทแล้ววาย3ตัวเป็นไงเนี่ยน้องๆมาอย่าง คันไม้คันมือยุกยิกยุกยิกแล้วว่าอยากตีกุด84 บาทนะดอกนี้ ก็น้องๆหนูๆคนไหนที่อายุต่ำ18 ร้อยล้านปีก็ควรได้รับคำแนะนำนะ ก็ดูเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้นนะ ไม่แนะนำไม่ได้เหลือตามเบ็ดขาดเด้อ โอเคแน่นอนแล้วสวยงามแล้วดอกนี้ไง16 บาทแล้ว ได้แค่นี้เหรอเอ้ยแต่กำไรมาอยู่นะ300 กว่าบาทจะ400แล้ว และดอกนี้400เข้าไปดี เอาทุนมาน้อยนิดมากเลยเพื่อนนะ เอาทุนมาน้อยนิดมากเลยนะเพื่อนแล้วดอกนี้ยังไงบึ้มเข้ามาอีกหรือเปล่า เธอที่จะไม่รู้ว่าใจฉันยังมีอยู่เฮ้ย ไว้เอ เจซี่สล็อตนั้นเพื่อน ก็ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยแล้วกันเพื่อนนะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปเด้อนะ และดอกนี้ไงบึ้มโอ้โห ก็เพื่อนๆคนไหนที่อยากรู้เวลาการแตกของแต่ละเกมนะก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกได้เลยนะ ก็จะมีบอกเปอร์เซ็นต์การแตกของแต่ละเกมนะเพื่อนแล้วก็ยังมีเพื่อนๆในกลุ่มคอยแชร์เกมแตกมาให้เราดู หลากหลายเกมเลยนะใครที่สนใจก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกได้เลยเพื่อนโอเคนะ bye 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 มันจะเพิ่มอัตราการแตกให้เรานะเพื่อน bonus time อ่ะ ก็มีดีอ่ะนะเพื่อน เดี๋ยว ต่อไปผมขึ้นเป็น bet 5แล้วกันเพื่อนเป็น bet 5เลยนะ เฮ้ยแต่ตอนนี้มันเงียบอยู่นะเพื่อน มันก็มาแต่ว่ามันมาแบบหายมาหายอ่ะคือแบบว่างงอยู่นะเพื่อน มาหายอะไรเงี้ยก็คือแบบไม่ได้ปังอะไรขนาดนั้นนะ มาหน่อยก็ดีนะนอนๆผมจะได้มีตังค์กินขนมนะ เอาตังค์กินขนมหน่อยดีนะ น้องน้อง คาวบอยมาอยู่สวยงามแล้วดอกนี้ ถั่วไทม์ มาแล้วบึ้มเข้ามาอุ้ย100 กว่าบาท โอ้แล้วดอกนี้ปังเลยเพื่อน139 บาทนะ โอ้โหสุดยอด สุดยอดไปเลยครับเลือกพี่ มาต่อดีน้องๆบึ้มเข้ามา บึ้มเข้ามาอีกบึ้มเข้ามาอีกมาอีกหรือเปล่านี่เอ้ยโอ้โหแล้วฟรีจะเข้าหรือเปล่าดอกนี้ไง ไม่เข้า ไม่เข้าไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะ แต่กำไรตอนนี้มา400กว่าบาทแล้วนะเพื่อนและดอกนี้จะเข้าไม่เข้าก็ไม่เข้าไม่ต้องมาแบบว่าลีลาลีโลอะไรหรอกนะ โอ้ยและดอกนี้มาแล้วเพื่อน เป็นไงน้องๆ เป็นไงจ๊ะ เฮ้ โอ้โห my god แล้วดอกนี้ได้มาเท่าไหร่198 บาทโอ้โห มาดิเฮ้ยโอ้โหมากูขึ้น bet แล้วไม่ไหวแล้วเพื่อน ขอขึ้น bet เป็น bet 5เลยละกันนะ เอาหน่อยไหมอ่ะโอ้โห370กว่าไม่เอาขอสัก50หมุนนะกันเพื่อนนะขอเปิดเทอร์โบหน่อยนะ ดอกนี้ไงบึ้มก็มาอีกบึ้มก็มาอีกน้อง บึ้มก็มาอีกโอ้โหเป็นไงอะแตกดีจัดเพื่อนโอ้โหดอกนี้ได้มาอีกเท่าไหร่ ดอกนี้ได้มาอีกเท่าไหร่เพื่อนโอ้โหเป็นไง103 123 บาทนะ123ไปเลยดีไม่มี4 5 6นะ ก็ หวยต้องออกแล้วเนี้ย สวยงามแล้วดอกนี้บึ้มก็มาบึ้มก็มาอีก สุดติ่ง รีแมวสวยงามพระราม8พระราม9ไปเลยนะไม่ต้องพระราม8เหมือนช่องอะไรสักอย่างเนี่ย บึ้มก็มาเลยน้องๆน้องๆน้อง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 สวยงามสวยงามมาดิ มาดิน้องๆมาดิน้องๆขอเหอะขอเหอะถ้าเข้าก็เข้า ไม่เข้าก็ไม่ต้องเข้านะไม่ต้องมาลีลานะมันเสียเวลานะ นะ สวยงาม15 บาทแล้วดอกนี้ไงยังไงยังไงฮึฮึเฮ้ย แล้วมันจะเข้าก็ไม่เข้านะเว้ยมันจะลีลาไหม <coughs> บึ้ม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  บัมบัมบัม ตอนนี้กำไรมา700กว่าบาทแล้วนะเพื่อนไม่ได้หวั่นอะไรอยู่แล้วนะ โอ้โหสุดยอด bet 5เดี๋ยวต่อไปผมขึ้นไป bet 6แล้วนะเพื่อนขอขึ้นไป bet 6เลยแล้วกันนะเดี๋ยวจบหมุนนี้ก่อนเดี๋ยวจบหมุนนี้ก่อนแต่ว่ามันก็มาเรื่อยๆนะเพื่อน มาเรื่อยๆจริงแต่ว่ามันจะเข้าก็ไม่เข้านะมันจะตันอยู่งั้นแหละ ขอเข้าสักทีเถอะนะ bet 5ด้วยนะเพื่อน ก็คูณเข้าไปดิ คูณเข้าไปดิ นี่ คูณเข้าไปหน่อยนะน้องสวยงามไม่แลมเปลี่ยนไปเลยนะ โอ้โหมาหน่อยก็ดีนะ มาหน่อยก็ดีนะ ชิบหาย และดอกนี้ได้มาเท่าไหร่เพื่อน112 บาทนะจ๊ะ เป็นไงเนี่ยวันนี้ปังนะเพื่อน โบนัสน้ำแตกด้วยนะก็ใครอยากรู้เวลาการแตกของแต่ละเกมแล้วก็ เทคนิคในการเล่นของแต่ละเกมก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกได้เลยนะเพื่อน นะก็โบนัสไทม์ของผมก็จะมีบอกเปอร์เซ็นต์การแตกของแต่ละเกมนั้นเพื่อน แล้วก็ยังเพิ่มเปอร์เซ็นต์การแตกของผมด้วยนะแล้วก็เทคนิคดีๆด้วยนะเพื่อน ใครอยากรู้ ก็ลองลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกได้เลยลองทักไปถามก็ดูนะดอกนี้ยังไง โอ้โห57 บาท ตอนนี้กำไรมา800กว่าบาทแล้วนะเพื่อน800กว่าบาทเลยนะดอกนี้ยังไงเบิ้มก็ไม่โอ้โหสวยงามแตกลูกไม้จริงมั้นี่จะแตกแล้วจ่ายน้อยอุ้ยไม่น้อยเท่าไหร่นะ ไม่น้อยเท่าไหร่นะน้องๆใช่ป่ะ ไม่น้อยเท่าไหร่นะน้อยนะท้อง เล็กนะจ๊ะแต่ท้องนะจุโอ้ย สวยงามแล้วดอกนี้ยังไงเบิ้มก็มาคูณ4คูณ8ไม่มีคนแปดไม่มีคนเปิดอะไรกันเลยนะพี่น้อง และเบิ้มก็มาอีก เบิ้มก็มาอีกลูก กูขอเพิ่ม bet เลยแล้วกันจะเข้าก็เข้ากูไม่มองมึงแล้ว กูไม่เอามึงแล้วนะ ขอเป็น bet 6เลยแล้วกันเพื่อน bet 6แล้วก็ขอสัก30หมุนแล้วกันนะ ขอสัก30หมุนแล้วกันปิดเทอร์โบดีกว่านะเพื่อความแบบว่า รีบลอมไม่รีบลอมนะแบบว่าลำๆหน่อยอ่ะโอเคป่ะเพื่อนนะ ก็ ไม่อยากจะคุยเยอะอะไรขนาดนั้นอ่ะ เพื่อน เธอเห็นใจกันบ้างไหม และเธอตาย ตัวผม ละลายใจมาโนเยหลู โอ้สวยงามแล้วดอกนี้ไงบึ้มเข้ามาคูณ4เข้ามาสวยงามคูณ8เข้ามาดอกนี้ยังไงอุ้ย400กว่าบาทเพื่อน ดอกนี้ดอกเดียวจ้าพี่น้อย โอ้โหปัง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 ไปเลยโอ้ my god 500 บาทเพื่อนเป็นไง โอ้โหเบทหก ต้องตบมือเลยกำไรมา 1,400 เพราะมันเลยเบทหกเลย เฮียปังว่ะเพื่อนเบทหกนี้ นะ เบิ่มก็มาอีกดิโอ้โห เป็นไงเพื่อนเป็นไงเพื่อนเป็นไงเพื่อนแล้วดอกนี้ไงบึ้มก็มาอีกคูณ2มาคูณ4ก็มา กำไรมา 1,400 เอ้ย 1,500 แล้วจ้า ก็ต้องดูเวลาโบนัสไทม์ด้วยนะว่าเกมไหนแตก ตอนไหนนะแล้วก็เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นะ ควรเล่นไหมควรเล่นหรือไม่ควรเล่นก็ดูเอาเองนะว่าเปอร์เซ็นต์มันแตกเท่าไหร่นะเพื่อน ก็ใครสนใจก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยเพื่อนโอเคนะเพื่อนก็ขอขอบคุณทุกคนด้วยละกันนะ ก็ขอย้ำอีกรอบนึงละกันถ้าเกิดน้องๆหนูๆคนไหนที่อายุต่ำ18 ปี ก็ควรได้รับคำแนะนำนะไม่แนะนำไม่เล่นหรือทำตามไปเด็ดขาดนะน้องโอเคนะน้อง <coughs> เจอซ้ำ <coughs> ไม่บึ้มก็มาหน่อยเหรอหนูไม่บึ้มก็มาหน่อยเหรอหนูเพื่อนๆสวยงามแล้วดอกนี้ไงโอ้โหเป็นไงอะ เป็นไงน้องๆเป็นไงอะน้องๆโอ้โหคือแบบว่าปังนะเพื่อน ปังนะ ปังนะเพื่อนมา ก็ <coughs> เดี๋ยวผมขอจบคลิปเลยดีกว่านะถ้าเกิดหมุนสุดท้ายนี้เสร็จนะ ได้กำไรมาพอสมควรเหมือนกัน 1,400 กว่าบาท เอาทุนมาแค่ไม่เท่าไหร่เองนะ โอ้ยแต่ดอกนี้ เท่าไหร่เพื่อน162 บาทนะจ๊ะ ก็เพื่อนๆคนไหนที่ ชื่นชอบคลิปผมก็กดไลค์ก็กด Subscribe ผมหน่อยแล้วกันนะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปเด้อโอเคนะเพื่อน และดอกนี้2โอ้โหสวยงาม100 กว่าบาท โยโยเยโอเอโอเอนะน้องๆโอ้โหเป็นไงสุดยอดไปเลยนะพี่455 บาทอู้เลิกดีไหมนี่กำไรมา 2,000 กว่าบาทแล้วนะเอาทุนมานิดหน่อยเองเพื่อนเอาทุนมา95 บาทเท่านั้นเอง โอ้โหและไหลอย่างนี้เบ็ดอก ไหลอย่างนี้เลยเหรอโอ้โหไม่เกรงใจเบ็ดทรงเบ็ด3เบ็ด4เบ็ด5เลย131 บาทเช่นเคยแล้วดอกนี้โอ้โหเป็นไงอะ ได้เรื่องไหมเพื่อน เอ้ยสุดยอดสุดยอด สุดยอดไปเลยลูกพี่และยังไงต่อดอกนี้โอ้ยคูณยังเยอะคูณยังเยอะแล้วมาต่อเรื่อยๆโอ้โห ชิป ไม่อยากจะว่าไม่อยากจะด่านะ เป็นไงดอกนี้200 กว่าบาทเข้ามาแล้วนะเพื่อน761 บาทไปเลยนะดอกนี้ เบ็ดอกมาจริงนะ โอ้โหเพื่อน ปังอ่ะปังไม่ไหวเลยเพื่อนนะโอ้โหสุดยอดแล้วมา100 กว่าบาทแล้วคูณ16คูณ32เข้ามาคูณ64หรือเปล่าดอกนี้ เท่าไหร่ดอกนี้เท่าไหร่ต้องมาวัดกันดูนะดอกนี้ เท่าไหร่ครับพี่น้อง อุ๊ย 2,083 บาทเลยเหรอ เมื่อกี้ผมดูตัวคูณอยู่นะเพื่อนไม่ได้ตั้งใจดูเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ตั้งใจดูว่ามันแตกเท่าไหร่นะ โอ้ เพื่อนสวรรค์แล้วพรสวรรค์แล้ววันนี้ ก็ขอจบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะเพื่อนก็กราบขอลาไปก่อนแล้วกันนะ ก็ฝากกดไลค์กด subscribe รอบหนึ่งแล้วกัน ก็ใครที่อยากรู้เปอร์เซ็นต์การแตกของแต่ละเกมนะก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกได้เลยนะเพื่อน ยังไม่พอก็ยังมีเพื่อนในกลุ่มคอยแชร์เกมแตกมาให้เราดูหลากหลายเกมเลยนะใครสนใจก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกได้เลยนะเพื่อนลองทักไปถามก็ดูนะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันก็สวัสดีทุกคนด้วยนะ โอ้ยสุดยอด กำไรมา 5,000 กว่าบาทนะ